ก็หวัดดีนะครับ <laughs> นี่เราจะมาหาหอยกันแล้วครับผม น้ำแม่น้ำมันลงนะ นำโดยจานเอก <laughs> นี่ไง
ตัวอย่างใหญ่
หอยทรายนะครับ ตัวกระจิ๊ดริดเลย จัดไป ฝีพายเก่าโดยจานเอก
รองเท้าไปเปล่าล่ะรองเท้าอ่ะ รองเท้าไปเปล่า ฮะ
<laughs>
เอารองเท้าช่วยพายอะ
พายชลวันเก่าเนี่ย ลูกน้องนายกบุญมีสังกะสีบังอ่ะ จ้วงลึกดีจังเว้ย ว่าแหล่งมันอยู่ฝั่งทางนี้นะ อยู่คนละฟากกับบ้านเรา ถึงหมายแล้ว มันไม่ค่อยมีงมๆไปดูไม่ค่อยจะมี ไม่เจอเลยเว้ย ไม่เจอเลยเนี่ย นี่หนึ่งตัว หอยอะไรก็ไม่รู้ มันไปอยู่ในชายพงนะนะ โอ้ยหายากว่ะ ไม่ค่อยมีตัว
ไอหอยยิ่งง่ายนะ
ไม่มีหอยนี่
ไอหอยยิ่งง่ายเยอะ เก็บไปแล้วอะหากินได้
ใส่ซอสได้ไหม
ผัดเผ็ด
นี่ ตัว หอยปัด ก็ หอยทรายกับหอยผัดชา มันซื้อหอยผัดชาใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปผัดเผ็ด ข้าวเรา
ก็มันก็มีหลายขนาดนะเล็กป่องใหญ่ป่อง
ไปใส่หมกไปต้มไปแกงเลย
ธงอะไรหอยจานไง
หอยทงหอยทง
หอยธงตัวแรกนะครับ ปกติมันจะอยู่ตามดานนะหอยเนี่ย
ข้าวแล้วหน้า คุมนะเว้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยไอหอยธง จานเอกจานเอก
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยปีที่แล้วไม่อ่าวไม่ใหญ่อย่างนี้นี่หว่า
ใหญ่
แต่น้ำมันแห้งเลยเหรอ
เดี๋ยวเราก็ไปก็ทิ้งน้ำให้
เฮ้ยหอยเชลล์หอยเชลล์ ไม่หอยเชลล์
นี่ ไม่ใช่เชียวเว้ย
มีหอยเชลล์ด้วย
นะ
นี่เฮ้ยจานเอกได้หอยจานอีกว่ะไอหอยทง หอยทงหอยทง
ก็จัดว่าเด็ดอยู่นะ
อย่างเงี้ยได้ตัวใหญ่สัก10ตัวนี่พอแล้ว เหลือกินนะ10ตัวใหญ่
เฮ้ยตามนี่หอยอย่างเงี้ยหลายตัวแล้วนะ
สงสารพี่วุฒิหน่อย
เออมันเพราะมันเอาหางแหลมขึ้นมา
เราตีนรูปเนาะแล้วก็บาด
รูปแรงๆเลยรูปไม่ต้องเกรงใจเลยอย่างนั้นนะ
กระทืบอะแบบปืดปืดอะ
พักเดียวรู้เรื่อง
มีหอยเลยวะเนี่ย นี่ หอยขี้ยา เนี่ยหอยทรายครับมันก็ตัวประมาณเนี้ย กินแต่มันจะกินเหนียวกินดีกว่าหอยขม เนื้อแน่นดีกว่าครับ ไปแกงจุบเหมือนหอยขมได้อร่อยกว่าครับ เนื้อดี กินอร่อย ดูไหน เฮ้ยไอ้ก็โอ้โห3 ตัว 4ตัวแล้วเนี่ย จานนี่โอ้โหหลายว่ะ
ไอ้ของกูนี่ไม่มีเงียบๆเนี่ยของกูของแท้
อืม
เจอของกูเงียบๆเงียบๆคนหน่อยคำเว้ย
ยอดสุดยอด
เป็นไงอะ
ของมากูมันระดับงบเงียบ
ข้ามกลับครับไม่ work ไม่ค่อยชุม ก็มีหลากหลายแต่ว่ามัน มีไม่ค่อยมีครับ เราจะพายไปเปล่าวะเนี่ย เราก็กลับท่าฝั่งละ เหมือนเรือไม่แน่นว่ะ
แน่นอยู่
มีหอยตายเนี่ย
โดดเลยไง
ใจถึงว่าเอกบัวเลย
เฮ้ย
ตรงนี้ยังลึกอยู่
เออว่ายเหมือนท่าลูกหมาตกน้ำเนาะ
เออก็เอกมันหัดท่าหมาว่ายน้ำ เอกมันบอกตอนมันหัดว่ายน้ำมันว่ายหัดว่ายท่าหมาว่ายน้ำหมาลูกน้ำอ่ะ โอ้ยน้ำลึกนี่หว่า เก็บภาพเอาเจ้ เราจะได้หายข้องใจเรา
ก็โอ้ย ลื่น ดูที่เราไปงมกันมานะครับ ได้แค่นี้เอง ได้ปลาด้วย หอยไม่ค่อยชุมนะครับ หอยคลองก็มีแต่ก็หลากหลายดิ หอย
เดี๋ยวขับรถไฟตายอะเคยทำหัวขับรถไฟ
อันนี้
ก็ค่อยที่ได้ก็
เอกมันทำรถไฟ
กี่ชนิดเนี่ย2 4 6ชนิดครับ
อันนี้หอยมะเฟือง
หอยเฟืองก็มี
หอยเฟือง ปะ
นี่หอยเชอรี่ตัวเดียวเอง งอกงัว หอยเม็ดม่วงมั้งขี้ยาเนาะ หอยทรายหอยทงแล้วนี่หอยอะไรไม่รู้ หอยเชลล์เหรอ
หอยเชลล์หอยเชลล์ มันก็คือหอยกูเรียกมันหอยทรายอะเนี่ย เมื่อก่อนกูอยู่บ้านยายกูงมมาผัดทุกวันอะ
อันนี้ด้วย
เนี่ยนะ หอยนกเขาเว้ย
อะไรนะ เคยไปงมฝั่งนู้นเคยตัวใหญ่ๆรุ่นนี้ก็ไม่มี เอาน้ำมาใหม่ก่อนก็ได้หรอ
ครับ จบคลิปแค่นี้เลยกันครับ
เอกตายเฮ้ย
สวัสดีครับ
เดินทำน้ำก็เพิ่มที่ไหนค่ะจมูกแสบเลย
สวัสดี
เจ็บฝืย